พิเศษ เปิดบัญชีกับพาย A8/1 รับค่าคอมมิชชั่น rate พิเศษ และบัตรส่วนลดกาแฟพันธ์ไทย 100 บาท พร้อมกิจกรรม Company Visit และสัมมนาเฉพาะลูกค้าพาย A8 โทร 02 205 7250 หรือแอดไลน์ @PIA8
ข้อตกลงนี้เนี่ยมันแบ่งออกเป็น3เฟส ใช่ไหมครับ เฟสแรกเนี่ยมันเดินมาถึงครึ่งทางแล้ว นะฮะถ้ามันดำเนินไปได้แบบนี้นะครับ โดยไม่มีการติดขัดเนี่ย นะครับมันก็จะเข้าสู่เฟสที่2เฟสที่2เนี่ยคือเฟสที่ ฮามาสจะปล่อยตัวประกันออกทั้งหมดนะฮะ อิสราเอลจะถอนกำลังทหารออกจากกาซาทั้งหมด นะครับ แล้วก็หยุดยิงนะฮะส่วนเฟสที่3เนี่ยเป็นเฟสของการ อะไรนะฮะฟื้นฟูฉนวนกาซา นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยนะฮะมาจนถึงตอนนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันยังเปราะบาง มันยังเปราะบางมากๆยังสุ่มเสี่ยงฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับยังกล่าวหากันว่ามีการละเมิด ข้อตกลงหยุดยิงอยู่นะฮะบ้างปะปายนั้นอันนั้นประการที่1นะประการที่2 ตัว นักโทษของชาวปาเลสไตน์ที่ถูกอิสราเอลจับกุมและเตรียมที่จะปล่อย นะฮะ วันนี้เนี่ยนะครับทางอิสราเอลก็ยังไม่ได้ปล่อย นะฮะจากล่าสุดที่เพิ่งเช็คข่าวเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ยังไม่ได้ปล่อยนะครับ โดยอ้างนะครับว่าเอ๊ะการปล่อยตัวประกันของฮามาสเนี่ย มันดูแปลกๆมันดู วุ่นวายอะไรแบบนี้นะครับมันอาจจะนำไปสู่ การที่อิสราเอลยื้อเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วมันก็สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ไอ้ข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยนะครับสะดุด ถูกไหมฮะ ประการที่2นะครับถ้าเรา ดูนะฮะว่า ข้อตกลงหยุดยิงครั้งนี้เนี่ยมันประสบความสำเร็จเนี่ยนะฮะ เป็นผลมาจาก โดนัลด์ทรัมป์ นะฮะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างปฏิเสธไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันเป็นข้อเสนอชุดเดิมที่เคยร่างกันมานานแล้ว นะครับกลุ่มฮามาสก็ยอมรับในข้อเสนอนี้มานานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมครับโดยเฉพาะตั้งแต่เดือนพฤษภาปีที่แล้วเนี่ย นะครับ แต่ประเด็นก็คือไบเดนไม่กดดันไม่เอาจริงเอาจังกับการ ทำให้อิสราเอลยอมรับข้อตกลงตรงนี้ได้แต่พอทรัมป์มาเนี่ยทรัมป์บอกเลยนะฮะว่าต้องหยุดยิงก่อนที่เขาจะ เข้าสาบานตนใช่ไหมครับถ้าไม่งั้น นรกแตก ถูกไหมฮะ แต่ทรัมป์ก็ กระทุ้งนะฮะ action พอสมควรในการกดดันให้อิสราเอลเนี่ย ยอมหยุดยิงกับกลุ่มฮามาสซึ่งเนทันยาฮูเองก็จำใจส่วนฝ่ายขวา ที่ไม่เห็นด้วยก็ ลาออกจากการร่วมรัฐบาลกับเนทันยาฮูถูกไหมฮะแต่ว่า พอ มีการหยุดยิงกันได้ไม่นานเนี่ยนะครับ นักข่าวก็ไปถามทรัมป์นะครับบอกว่า คุณคิดว่าไอ้ข้อตกลงนี้เนี่ย มันจะนำไปสู่การ หยุดยิงถาวรได้หรือไม่ นะไปจนถึงเฟสที่3เนี่ย ปรากฏว่าทรัมป์บอกว่าไงฮะทรัมป์บอก ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะนี่มันไม่ใช่ สงครามของเรา มันเป็นสงครามของพวกเขาทรัมป์ใช้คำนี้ฮะ คือทรัมป์ใช้คำนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าทรัมป์เองก็ไม่มั่นใจจริงๆอันที่สองทรัมป์ก็พยายามส่งสัญญาณไปถึง กลุ่มฮามาสนะครับกลุ่มติดอาวุธในฉนวนกาซาว่า อิสราเอลเนี่ยนะครับอาจจะ กลับมาทำสงครามอีกนะครับเพราะฉะนั้น ก็ ต้องระวังเรื่องของการปฏิบัติตามข้อตกลงถูกไหมครับ ในอีกด้านหนึ่งก็เป็นการส่งสัญญาณไปถึง อิสราเอลเช่นกันว่า นี่มันเป็นสงครามของคุณนะไม่ใช่สงครามของผม ดังนั้นการสนับสนุนอิสราเอล ของทรัมป์อาจจะไม่ได้เหมือนกับสมัยไบเดน อันนี้ก็พยายาม ยั้งแล้วก็ขู่อิสราเอลไปด้วยในตัว ถูกไหมครับแล้วล่าสุดเนี่ยนะคุณอีกครับ เนทันยาฮูก็เตรียมที่จะเดินทางไปที่ สหรัฐอเมริกาไปเจอกับโดนัลด์ทรัมป์ ใช่ไหมฮะ แล้วก็เป็นแขก ต่างประเทศผู้นำรายแรกที่ได้เจอกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งผมคิดว่า เนทันยาฮูก็คงจะพยายามโน้มน้าวให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยสนับสนุนอิสราเอล นะถ้ามันจะมีการ ขยายสงคราม ที่อาจจะไม่ใช่สงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาส เพราะตอนนี้มันอยู่ระหว่างหยุดยิงถูกไหมฮะแต่ ถ้ามันขยาย ไปถึง เลบานอนเพราะว่าเลบานอนเนี่ย ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์เนี่ย ก็ยังมีอยู่แต่ว่าวันนี้กลุ่มฮิสบุลลอฮ์ออกมาบอกนะครับว่าอิสราเอลได้ละเมิดข้อตกลงไปเป็น หลายๆครั้งร้อยครั้งนั่นนะฮะ ดังนั้น ไอ้ความขัดแย้งรุนแรงระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิซบุลลอฮ์เนี่ย มันอาจจะปะทุขึ้น ถูกไหมฮะ ซึ่ง ถามว่าเนทันยาฮูเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยถ้าสงครามยุติลง เนทันยาฮูจะต้องเผชิญกับชะตากรรมทางการเมือง นอกจากต้องลงจากตำแหน่ง ยังต้องเผชิญกับคดีความต่างๆเยอะแยะมากมาย นะฮะ สิ่งเดียวที่จะทำให้เนทันยาฮูเนี่ยอยู่ในอำนาจต่อได้ ก็คือ สงคราม นะซึ่งอาจจะนะเกิดขึ้นในฝั่งของ ฮิสบุลลอฮ์และอาจจะลามไปถึงอิหร่านเพราะนั่นคือความต้องการของอิสราเอลอยู่แล้วที่ต้องการจัดการกับอิหร่านที่ต้องการดึงเอาสหรัฐมา จัดการกับอิหร่าน ถูกไหมฮะ ซึ่งวันนี้ปรากฏว่าอิหร่าน นะฮะอิหร่านที่เห็นว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าทรัมป์จะไม่ได้พูดถึงอิหร่านมากนัก นะครับในลักษณะที่ ชวนตีเนี่ยนะฮะ แต่ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านก็บอกว่า สหรัฐอเมริกากับอิสราเอลอย่าคิดนะครับอย่าคิดผิดอย่าคิดบ้าๆที่จะโจมตี อิหร่านอย่าคิดที่จะโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านแปลว่าอิหร่านก็ ไม่ไว้ใจสถานการณ์ตรงนี้เหมือนกัน ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจับตา นะครับกับอีก scenario หนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้เนี่ย ก็คือการที่เนทันยาฮูไป สหรัฐอเมริกา นะครับแล้ว อาจจะไปคุยกับทรัมป์นะฮะ แล้วอาจเป็นไปได้ไหมนะครับที่อาจจะไม่กลับ ประเทศเลยเนี่ยนะฮะ ใช่ไหมฮะ เพราะเขาต้องกลับไปเผชิญปัญหาอีกเยอะแยะมากมาย นะครับ อันนี้ก็ต้องจับตาฮะถึงแม้ว่าขณะนี้จะมีการหยุดยิงกันนะครับซึ่งก็ยังเปราะบางอยู่ นะฮะ ทางฝั่งของ เลบานอนนะครับ แล้วก็กลุ่มฮูซี่ในเยเมนเนี่ยนะก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับสถานการณ์เนี่ยมันยังน่ากังวลและมันขึ้นอยู่กับว่า เนทันยาฮูจะไปคุยอะไรกับทรัมป์บ้าง แล้วทรัมป์จะ มีท่าทีอย่างไร นะฮะ ทรัมป์คือคนที่ ผมคิดว่า สำคัญนะครับใน เบื้องหลังของข้อตกลงหยุดยิงนี้ นะครับ